วันนี้ด้วยนี่ตั้งหล่น
โคราชนะคะ เรามีงานที่จังหวัดโคราช แต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่อำเภอพิมายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก่อน
หัวหนูมีเพชรด้วย
เรามีงานที่ชุมพวงนะคะ แต่ว่าทีนี้โทรไปหารีสอร์ทชุมพวงประมาณสามที่นี่แหละค่ะ เขาบอกว่ามันเต็ม เพราะว่าช่วงนี้อะมีงานแล้วทีนี้รีสอร์ทอะเต็มหมดเลย ก็เลยมานอนที่อำเภอใกล้ๆก็คืออำเภอพิมายนะคะ แล้วเราก็ได้มาที่อะไรนะ
ปราสาทหินพิมาย บ๊ายบายถ่ายคลิปก่อน
เบิ้ง
อุ้ยทำไมกล้องสวยจัง
9 15ไง อุ๊ย
อัดคลิปอัดคลิป
พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็จะ drop เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับวันนี้มา
พี่น้อง
ปราสาทหินพิมาย
พี่มุ่นนะพี่ไม้
เจ้าขึ้นหลอดไป
โอ้ยมันมักเนาะ
มากันมาทายอยู่นี่ครับเชิญค่ะสวัสดีครับ
กล้องบักงามเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ เราไม่ถ่ายข้างหน้านี่เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเดินเข้าไปอยู่ดี
ถ่ายคลิปเหรอ
เอาเลย
ถ่ายด้วยได้ไหมไม่ถึง
เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูถือเองคนละมุม
เดี๋ยวเอาเลย
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ชาวโตเกียวมิวสิกที่น่ารักทุกคน
ทำไมต้องใส่เสื้อสีดำกัน
วันนี้นะครับเรามาแสดงอยู่ที่อำเภอชุมพวงนะครับ แต่ว่าเรามาพักอยู่ที่
บางคนถามว่าเด็กๆไปไหนนะคะ น้องลีโอกับน้อง เอ้าคอปเตอร์ไปใส่โอ้
พี่น้องมาไหว้มาไหว้อะไรนะครับ
ทำไมอากาศบ่ฮ้อนครับผมมื้อนี้
เอาโบหอนพะนะ
แบบไม่แดดไง
แต่ว่าร้อนค่ะ คนที่ตก
เอาขนาดนั้น
เดี๋ยว
ไม่ว่าเอาอยู่นี่เอาฝนสิตกครับพี่น้อง
เดี๋ยว
บัตรครับ
โอ้ขอบคุณครับ
อ้าวน้องน้ำตุยมีใครไม่ได้บัตรครับ
อันนี้เราได้บัตรแล้วนะคะ ค่าเข้าชม 20 บาทนะคะ
กับทีมงาน
เราก็ระหว่างน้องลีโอกับน้องซีแกมไม่ได้มา เพราะว่าน้องไปรถคุณพ่อน้องลีโอนะคะ ก็ไปรถส่วนตัวเนาะเพราะว่าพ่อแม่ก็มาด้วยก็เลยไปด้วยนะคะ รถเราก็เกือบเต็มพอดีนะคะ อุ้ยอุ้ยสวยอยู่นะ
ไม่มีใครได้มากับเรานะ
ทำไมเราใส่เสื้อสีดำกันนะเนาะ
อุ้ยสวย
สวยมากเลยโอเค ทุกคนดูดูดู
ข้างในสวยมาก
เราจะว้ายเกือบตกนี่นะคะ เป็นอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเราให้ดู
กับพี่ๆทีมงานนะคะ
ที่มานะคะอ๋อได้ได้ค่ะได้ FC มาขอถ่ายรูปด้วยนะคะ น่ารักมาก ๆ เลย แต่ว่าไม่ค่อยมีคนที่แบบว่ารู้จักเท่าไหร่ เพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบว่า จังหวัดที่ไม่ค่อยมีหมอลำเนาะส่วนมากก็จะเป็นลิเกอะไรแบบนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นคนมีหมอลำหรือเปล่าหนูบ่รู้เด้ออยาดาหนูเด้ออันนี้หนูก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะแต่ว่ารู้แค่ว่า ก็มีบ้านอยู่นะคะ วันนี้ก็ไปทำเล็บกับพี่สแตมมานะคะทีมงานก็ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว อุ้ยก็สวยมากเลยนะคะ มันเป็นเหมือนเมืองเก่า ปกติหนูกับมักฟังอย่างแบบนี้อยู่แล้ว ชอบฟังแบบว่าเขาเรียกว่าเรื่องอะไร เรื่องแบบ เรื่องปราสาทเรื่องอะไรเก่าๆแก่ๆแต่ว่าฟังของประเทศ อ๋อเราฟังพีระมิดของประเทศ อียิปต์นะคะ เราจะชอบฟังแบบอะไรแบบนั้น จะฟังอียิปต์อินเดียอะไรแบบนี้ฟังแบบเก่าๆเป็น1 ล้านมือแบบ เป็นพันปีอะจะฟังอะไรแบบนี้ นะคะดูสิ เมืองเก่าสวยมากนะคะ แต่ว่ามีคนเรา
ได้ก็ได้
ทุกคนทุกคนทุกคนหันมาดูหันมาดู คุณครูคุณครู
ครับผม สวัสดี
ทุกคนนะคะ แต่ว่าอีกสองคนไม่ได้มาเพราะว่า
นี่นะคะเข้ามาแล้วอยู่กับน้องน้ำตาล
สองคนไม่ได้มาเพราะว่า
พี่อาร์มนะคะ
ไปรถอีกคันหนึ่งนะคะ
พี่น้ำ
เพราะว่าเผื่อทุกคนถามมาหา
ก็พี่ธนุศักดิ์
ป้าดไกลๆแบบงาม
แล้วก็